พลาสติกมองเห็นว่านะ
วิธีการเพาะปลานะคะ
พลาสติกสำหรับกอวอ
ก็คือทำพลาสติกก่อน
แล้วก็
เนี่ยพลาสติก
ตอนนี้ลงประมาณตอนเที่ยง
นี่นะคะเอาติดพลาสติก
จะเปิด
ประมาณสี่เหลี่ยมจัตุรัสเพื่อให้ปลาเกาะใช่ไหมไข่ปลา
กอวอ
เกาะให้เกาะวอร์ดเกาะอยู่ตรงพลาสติกนะคะแล้วก็เอาสาหร่ายอะค่ะใส่ไปเพื่อให้ลูกปลามันได้เกาะสาหร่าย แล้วก็ใส่
ตัวครอบไว้ก่อน
ไอ้นี่ครอบไว้เพื่อให้ตัวเมียอยู่ข้างใน
ครอบไปครึ่งวัน
ไว้ครึ่งวันแล้วก็
ประมาณ 5 โมงเย็นปล่อยออก
ใช่ประมาณ 5 โมงเย็นถึงปล่อยออกแล้วก็อย่าลืมเอาลูกไรอะใส่ให้ตัวผู้กับตัวเมียกินด้วยเขาจะได้มีแรง อันนี้ก็ ไปถึงขั้นตอนเอาตัวผู้ตัวเมียลงตัวผู้นะคะตัวผู้ตัวเมีย
ผู้จะอยู่ข้างนอก
นี่ผู้สีแดง ตัวเมียสีเหลือง ตัวผู้อยู่ข้างนอกนะคะ
ผู้อยู่ข้างนอก
ใช่ แล้วก็ตัวเมียนี่จะอยู่ข้างใน ที่ครอบไว้
ครอบไว้
ให้เขาได้มองหน้ากันเนาะพ่อ
ให้คุ้นเคยกัน
ให้เขาได้คุ้นเคยกัน
แล้ว 5 โมงเย็นว่าเปิดให้ตัวเมียออก
ใช่
ก็
ตอนนี้มันเวลากี่โมง
ตอนเที่ยง
ตอนนี้มันเที่ยงใช่ไหม 5 โมงเย็นค่อยปล่อยให้ตัวเมียกับตัวผู้เขารัดกัน
เมียตัวผู้อยู่ด้วยกัน เดี๋ยวก็คือตัวผู้ก็จะก่อวอร์ดพรุ่งนี้ 10 โมงตัวผู้ก็จะรัด
ใช่ แล้วตัวผู้เขาก็จะเกาะหวอดนะคะพรุ่งนี้ประมาณ 10 โมงเนี่ยตัวผู้น่าจะรัดแหละ นี่ตัวเมียสีเหลือง นี่ตัวผู้สีแดง กาแล็กซี่ทั้งคู่นะคะ ขั้นตอนก็ไม่ยากนะพ่อ
ไม่ยาก
แล้วตอนนี้เดี๋ยวก็จะมาดูขั้นตอน
ตอนเลี้ยงกันที่ยากคือขั้นตอนพอเป็นไข่เป็นตัวนี่มันยากตรงนี้
ใช่
ตอนเพาะนั้นไม่ยากเพาะเป็นทุกคนแต่จะรอดหรือเปล่าเท่านั้นเอง
เพาะไม่ยากค่ะ ใช่เพาะเป็นทุกคนแต่จะรอดหรือเปล่า ต้องมาดูอีกทีหนึ่ง
ตอนเพาะใครก็เพาะได้นะ
ปล่อยให้เขาได้คุ้นเคยกัน
ต้องปิด
แล้วก็ปิดไว้
เลยไม่นั้น ปิดให้สนิทก็ได้
เดี๋ยวแป๊บนึงนะพ่อ
เพราะกล่องโฟมมันเก็บอุณหภูมิได้พอแล้วปิด
ครับ
รองเท้าเก็บ
พ่อมีไฟฉายไหมหนูถ่ายไม่อยาก เห็นลายสีไอ้นี่ไม่ชัดมันมืดตัวผู้จะดูลายตัวผู้ มันเห็นเป็นสีดำมันไม่เห็นสีแดง เนี่ยค่ะ นี่ สีแดง กาแล็กซี่ มองไม่ค่อยเห็น
เสร็จยังกับเรา ดูรถเก่งทำเสร็จยังครับ
ขึ้นมานะ
แม่เราห้องร้อน แม่เราห้องหนู
นี่ตัวเมียเหลืองสวยเลย โอเคแล้วก็ปิ
ก็ปิดฝา
ดฝาให้สนิทเลย ปล่อยให้เขาได้
ปิด
เรียนรู้กัน
5 โมงเย็นก็ปล่อยเขาออก
5 โมงเย็นค่อยปล่อยให้เขาออก
เออทำไมแม่เก็บเท้ายาที่คนขโมยไป
นี่นะ